นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณเป็นบวกเพื่อผ่อนคลายสถานการณ์ยินดีให้สภาเปิดการประชุมสมัยวิสามัญเพื่อหาทางออกร่วมกัน พร้อมยืนยันนะคะว่าไม่มีการขยายพื้นที่ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหลังมีแฟลชม็อบกระจายเกือบทั่วประเทศ ซึ่งก็ขออย่าทำลายทรัพย์สินและอย่าทะเลาะวิวาทกันค่ะ นับตั้งแต่มีการสลายการชุมนุมที่แยกประทุมวันเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา เหมือนทำให้กระแสตีกลับ ส่งผลให้เกิดม็อบเพิ่มมากขึ้นทั่วประเทศ มีการปรับรูปแบบการชุมนุมเป็นแบบดาวกระจาย โดยเฉพาะจุดที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจ เชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชน ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ม็อบขยายตัวมาจากการมองว่ารัฐบาลสลายการชุมนุมเป็นการทำเกินกว่าเหตุ นักธุรกิจ ดารา นักแสดง นักวิชาการ ที่ต่างออกมาประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่ ตลอดจนพรรคการเมืองต่างๆ ก็มีการแสดงท่าทีกดดัน ให้เปิดการประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อหาทางออกของปัญหา และเพื่อเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการออกมาขานรับต่อท่าทีของฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะจากนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด ว่ารัฐบาลสนับสนุนให้เปิดการประชุมสมัยวิสามัญให้เกิดการทำความเข้าใจในรัฐสภา และให้เกิดการพิจารณาร่วมกัน ดีกว่ามีการพูดคุยกันเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพื่อลดความขัดแย้งให้ได้มากที่สุด เพราะวันนี้ประเทศไทยมีปัญหาในหลายอย่าง รัฐบาลจึงจำเป็นต้องทำหน้าที่ พร้อมย้ำว่าไม่ได้ทำตามแรงกดดันของใคร แต่เพื่อนำเอาข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันในสภา โดยเรื่องนี้มีอยู่2กลไก คือกลไกประธานสภาผู้แทนราษฎร และกลไกของรัฐบาล อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรียังได้ระบุว่าจะยังไม่มีการขยายพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง และยังไม่มีการพูดคุยถึงการประกาศเคอร์ฟิว ซึ่งจะเห็นได้ว่ารัฐบาลต้องพยายามประนีประนอมอยู่ และขออยู่ไม่กี่อย่าง คืออย่าทำลายทรัพย์สินทางราชการ อย่าทำลายทรัพย์สินของประชาชน สิ่งสำคัญที่สุดคือการระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันในกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีเหตุเกิดขึ้นมา มีการทะเลาะกันเองตีกันเองขอให้ระมัดระวังกันมากที่สุด แต่ประเด็นที่รัฐบาลจะต้องทำคือการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องดำเนินการ ส่วนที่มีการตั้งคำถามเปรียบเทียบกับมาตรการสลายการชุมนุม และประกาศพรกฉุกเฉินที่ใช้กับกลุ่มพันธมิตรและกปปส.นั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคนละเรื่อง คนละเวลา คนละสถานการณ์ คนละรัฐบาลเปรียบเทียบกันไม่ได้ หลังนายกรัฐมนตรีอ่อนลง แต่ไม่ใช่หนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม จะยังคงดึงดันที่จะเดินหน้าชุมนุมต่อ เพื่อจะเอาชนะจนทำให้เกิดการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่อีกหรือไม่